ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes กันอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะยุ้ยได้ลง คลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับทักษะนะคะ ทักษะที่น้องๆเด็กๆที่จะมา Working Holiday หรือว่านักเรียนหรือว่าผู้ที่มีวีซ่าที่เป็นแบบ Open Work Visa อยู่แล้วเนาะแบบว่าจะเข้ามาทำงานต่างประเทศงานแบบงานทักษะทั่วไปเลยนะคะ คืองานรับจ้างทั่วไปอะเนาะเป็นงานแนวแบบว่า hospitality หรือว่างานสายบริการนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เข้าไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่ายุ้ยเนี่ย จะทำคลิปวิดีโอเนาะเกี่ยวกับแบบได้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังของยุ้ยด้วยเนาะเพราะว่าผู้ฟังของยุ้ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเด็กๆที่ตามมานะคะ ที่แบบว่ามาดูเกี่ยวกับ working holiday เนาะ หรือว่าแบบงาน work and travel หรือว่างานที่แบบว่าถ้าเราไปเรียนต่างประเทศแล้วเราจะสามารถทำงานพาร์ทไทม์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในต่างประเทศเนี่ยเราสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ต้องมี skill อะไรบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะตามไปคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะ แต่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยยุ้ยก็ได้รับการถามมาจากน้องผู้ชายนะพี่ยุ้ยแล้วถ้าเป็นเด็กผู้ชายอะที่เขามาแล้วเขาแบบไม่ได้มาทำงานทางด้านสายบริการ เป็นซะส่วนใหญ่เนี่ย น้องๆเด็กผู้ชายเนี่ยสามารถเรียนอะไรมาก่อนได้บ้างนะคะ จากประเทศไทยหรือจากประเทศของคุณเนาะก่อนที่จะมาทำงานต่างประเทศหรือว่าก่อนที่จะมาเรียนในต่างประเทศนะคะแล้วมีเวลาว่างก็จะสามารถทำงานแบบว่าพาร์ทไทม์อะไรได้นะคะยุ้ยก็ list มาได้ออกเป็นประมาณสัก 6-7 ข้อนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่ายุ้ยเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กผู้ชายเนาะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของยุ้ยตอนที่ยุ้ยมา Working Holiday ในปี 2015 เนี่ยยุ้ยก็มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ชายอะค่ะก็ลองดูว่ายุ้ยก็ลองมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายแล้วก็ ลองถามเขาว่าเขาเนี่ยได้ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเนาะก็การไปเรียนเนี่ย ถือว่าเราได้ skill เพิ่มเติมถือว่าเราได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะยุ้ยว่ามันก็ไม่เสียหายไม่เสียเปรียบอะไรนะคะโอเคเดี๋ยวมา skill แรกเนาะ skill แรกที่ยุ้ยจะพูดถึงนี้ก็คือการขับรถค่ะถูกต้องแล้วค่ะการขับรถนะแต่ในที่นี้นะยุ้ยพูดถึงเพราะว่าเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขับรถกันได้นะคะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะขับที่เป็นแบบรถที่เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ automatic เนาะแต่ว่าที่ยุ้ยอยากจะให้ฝึกมานะคะก็คือเกียร์ที่เป็น manual ค่ะหรือว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะเพราะว่างานบางงานเนี่ยเขาจะ require อย่างเช่นนะ ที่ยุ้ยอยู่ในเมืองพิกตันเนี่ยตอนที่ยุ้ยเคยเห็นที่ Ferry Terminal เนี่ยเขารับสมัคร reception หรืออะไรอย่างนี้นะคะไม่เกี่ยวว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ว่า skill อย่างหนึ่งที่จะต้องมีก็คือการจะต้องขับรถเกียร์กระปุกได้ค่ะเกียร์ manual นั่นเองนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ใช่งานหลักหรอกนะคะแต่บางทีเราจะต้องขับรถที่เป็นรถส่งของอะรถส่งที่เป็นรถส่งลากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเกียร์ manual ค่ะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะมันก็เป็น skill อย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดใครเนี่ยสามารถ ขับเกียร์กระปุกได้เนาะก็จะ เป็น skill พื้นฐานอีกอันหนึ่งค่ะโอเคเดี๋ยวมาดูข้อที่2นะคะยังเป็นเรื่องของการขับรถอยู่เนาะแต่รถในที่นี้นะคะไม่ใช่ยานพาหนะทั่วไปนะคะไม่ใช่ vehicle ทั่วไปนะอันนี้เป็น รถที่ใช้ในการอยู่ในโรงงานนะคะจะเรียกว่ารถโฟล์คลิฟต์น่ะไม่ยุ้ยไม่มั่นใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะแต่มันเป็นรถที่เอาไว้ ที่มันมีสองแขนยื่นออกมาแล้วก็เอาไว้ยกไอ้ที่เป็นพวกพาเลทอะไรต่างๆนะคะไอ้กล่องไม้ที่เขาไว้ส่งออกอะไรอย่างนี้เนาะพาเลทปะน่า จะเรียกว่าพาเลทนะคะ ประมาณนั้นเนาะรถโฟล์คลิฟต์นะคะใครที่แบบว่าอยู่ที่ไทยเนาะแล้วก็ลองไปเรียน วิธีการขับมายังไงลองไปเรียนวิธีการขับมานะคะแต่ยุ้ยขอบอกก่อนว่าการที่เราจะมาทำงานในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะในประเทศนิวซีแลนด์ที่ยุ้ยอยู่นี่ที่นี่นะคะ การที่เราจะไปทำงานโรงงานเนี่ยหรือว่าเราจะไปขับโฟล์คลิฟต์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี license อะใบอนุญาตนะคะมันจะต้องแบบว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะจะทำงานอะไรมันต้องมีใบอนุญาตนะคะแต่ว่าในกรณีที่แบบว่าเป็นงานโรงงานเล็กๆน้อยๆงานโรงงานแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะหากเราไปสมัครเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราสามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้เนี่ยเขาอาจจะรับเราก็ได้นะเพราะว่าบางทีถ้าเกิด แม้ว่าเราจะไม่มี ตัว license ก็ตามเนาะแต่มันสอนกันได้แล้วมันก็ ไปสอบกันได้แหละถ้าเกิดเขาอยากได้เรามาทำงานคือแบบว่าเหมือนบางวันเขาอยากให้เราช่วยอย่างเงี้ยเราก็สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้แต่ว่าถ้าทำเป็นประจำแล้วก็มีคนมาตรวจนะยุ้ยว่ามันก็ไม่โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะโอเคก็อย่างน้อยเราบอกว่าเราสามารถ ขับรถโฟล์คลิฟต์ได้แต่ว่าเราไม่มีใบประกาศอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็อาจจะรับเราเนาะถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ต่อยอดนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูทักษะที่3สำหรับน้องผู้ชายกันค่ะ อ๋อในที่นี้เนาะทั้งสองข้อแรกเนี่ยยุ้ยไม่ได้หมายถึงว่าน้องผู้ชายอย่างเนี้ยน้องผู้หญิงก็สามารถทำได้นะคะใครลุยๆหน่อยเนาะเราก็ชอบการขับรถหรือว่าชอบการว่าขับรถโฟล์คลิฟต์หรืออะไรอย่างนี้นะคะน้องผู้หญิงก็สามารถไปสอบได้เหมือนกันนะคะก็ไปเรียนได้เหมือนกันเนาะ โอเคไม่ได้ว่าเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะคะ งานที่3นะคะทักษะที่3ก็คือ งานซ่อมพื้นฐานทักษะซ่อมพื้นฐานค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่า handyman ก็คือเหมือนกับซ่อมเล็กๆ น้อยๆ จิปาถะนะคะ มีการแบบทาสีขันน็อตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือยุ้ยว่า skill ทุกคนมาเป็นหรอกแต่ว่าการที่เราจะใช้เครื่องมือพื้นฐานอะไรเงี้ยนะคะ เครื่องมือแบบตัดไม้หรือว่าเครื่องมือตัดเหล็ก เครื่องมือเชื่อมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หากเราเป็นอะสักนิดหน่อยเราไม่ต้องมีใบประกาศก็ได้ แต่ว่าเราสามารถช่วยงาน นิดนิดหน่อยหน่อยๆตามบ้านตามโรงงานตามโรงแรมอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์เลยเนาะก็จะเป็นงานแบบ handyman หรือว่างานผู้ช่วยอเนกประสงค์อะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมาทักษะถัดไปสำหรับน้องผู้ชายนะคะ อันนี้เนี่ยที่ยุ้ยเคยเห็นมา คือมีน้องคนไทยเดี๋ยวเขาก็ ที่บ้านเขาเนี่ยเขามีสวนนะคะ แล้วเขาก็จะแบบว่า มี skill การตัดหญ้า แม้ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่เป็นที่ตัดหญ้าแบบเขาเรียกอะไรอะ trimmer ที่เป็นแบบก้านๆแล้วก็ให้เราเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ กับที่เป็นแบบ เราไปนั่งแล้วเราก็ขับรถตัดหญ้านะคะ คือส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้วิธีอย่างนี้แล้วก็มีทั้งที่เป็นแบบรถหรือว่าเป็นแบบที่เข็นๆน่ะ เป็นเข็นๆแล้วก็ตัดหญ้าอย่างนี้นะคะ คือถ้าเราตัดเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบรับ job ได้ หรือว่าเราสามารถไปสมัคร ทำงานที่เป็นแบบว่ารับตัดหญ้าตามบ้านหรือว่าตามโรงเรียนอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งนะ แล้วก็การตัดหญ้าที่นี่เนี่ยค่อนข้างง่าย เพราะว่าปรับพื้นอยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบกระดกกระดกแล้วก็ไม่มีหินไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ ตัดง่ายเนี่ยแบบเนี้ย เห็นข้างหลังไหมสวนบ้านยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ตัดง่าย เป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้ค่ะ เนาะถัดมานะคะเป็นทักษะที่5เนาะจะเป็นงานเกี่ยวกับงานพลาสเตอร์ค่ะ งานพลาสเตอร์ก็แบบว่าเหมือนตกแต่งภายในในบ้านนะคะ แบบว่าเขาขึ้นโครงร่างบ้านมาแล้วเขาก็จะใส่พวก นุ่นหรือว่าพวกใยสำลีอะไรต่างๆทำให้บ้านอุ่นนะคะ จากนั้นก็ใส่แบบยิปซัมหรือว่าพื้น ผนังเบาผนังไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบว่า ขึ้นรูปแล้วก็ปะแล้วก็ทาสีอะไรอย่างนี้ค่ะ ยุ้ยก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาทำยังไงบ้างนะ แต่เท่าที่ยุ้ยเห็นนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่มา Working Holiday เนี่ยเขาเคยไปสมัครงานที่เป็นแบบเหมือนเป็นบริษัททำปลาสเตอร์แบบนี้นะคะ คนไทยเนี่ยยุ้ยเคยเห็นมีบริษัทคนไทยทำ บริษัททำปลาสเตอร์แบบนี้นะคะ อยู่ตามโอ๊กแลนด์อยู่ตามเมืองใหญ่ๆเนาะ ก็หากใครมาแล้วก็มี connection หรือว่า สามารถสมัครงานของบริษัทคนไทยได้นะคะ ใช้ภาษาไทยพูดกันอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ต้อง มีใบประกาศอะไรหรอกแค่แบบเป็นเหมือนช่วยอะประมาณนั้นอะยุ้ยว่าน่าจะโอเคอยู่นะคะ ถัดมาค่ะ เป็น skill ที่6นะคะ คือ skill การทำอาหารค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าส่วนใหญ่เนี่ย skill ที่แบบพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะตามร้านอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านไทยหรือว่าร้านอาหารฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เชฟเนี่ยจะเป็น ผู้ชายค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานหนักอ่ะมันต้องยกกระทะมันต้องยกหม้อใหญ่ๆอะไรอย่างงี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะ แบบ head chef ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ชายแล้วแบบตัวบึกๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างหนักค่ะ แล้วก็ค่อนข้างซีเรียสด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ skill การทำอาหารหากใครที่แบบว่าส่วนใหญ่อะยุ้ยว่าคนไทยอะเขาทำอาหารเป็นกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าการทำอาหารที่บ้านนะคะ กับการทำอาหารที่ร้านหรือว่าตามโรงงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ถ้าเกิดใครได้ไปเรียนมานะคะ เรียนวิธีการทำอาหารแล้วก็รู้เขาเรียกอะไรอ่ะอุปกรณ์พื้นฐานที่อยู่ในครัวนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะมาทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวแม่ครัวได้นะคะ แล้วก็ งานนี้มันค่อนข้างขาดแคลนด้วยถ้าเกิดเราไปทำงานแล้วสมมติเรามาเป็นเด็ก Working&holiday เนาะแล้วเราก็ไปทำงานอยู่ในครัว แล้วก็เจ้าของร้านหรือว่าพ่อครัวใหญ่เนี่ยเขาชอบเรานะคะ เราทำงานดี เราช่วยได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็อาจจะ offer job offer ให้เรามาทำงานต่อ หลังจาก Working&holiday visa ก็ได้นะคะ ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ โอเค ถัดจากนั้นนะคะก็เป็น skill ที่ 7 ค่ะ ก็คือจะเป็น skill อื่นๆเนาะ อันนี้เนี่ยยุ้ยพูดถึงหากใครที่มีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆ เช่น ออกแบบภายในหรือว่า ถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถแบบว่าเป็นฟรีแลนซ์อะสามารถรับงานต่างๆนะคะ รับงานออกแบบ รับงานถ่ายรูป รับงานแต่งหน้านะคะ ตามแบบว่าโรงเรียนที่มีเขาเรียกอะไรอะ งานโรงเรียนงานบอลต่างๆนะคะ งาน senior แล้วก็ งานแต่งงาน งาน แฟนซีอะไรทั่วไปเนาะเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยถ้าเขามีงานแฟนซีเลยนะคะเขาจัดเต็มเลยค่ะเขาจ้างทั้งแต่งหน้าแต่งตัวทำ outfit ชุดอะไรต่างๆนะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้เนี่ยยุ้ยก็รวบรวมนะคะ skill ทักษะที่น้องผู้ชายเนี่ยสามารถทำได้เนาะเพราะว่าน้องที่ถามยุ้ยมาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห ถ้าเป็นงานบริการอย่างงู้นเขาอาจจะไม่เหมาะกับเขาที่ เป็นเด็กผู้ชายแล้วมาทำงานตามร้านอาหารเขากลัวว่าทางร้านอาหารเนี่ยเขาจะรับเด็กหน้าร้านแต่เด็กผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้เด็กผู้ชายเนี่ยมาล้างจานอย่างเดียวนะคะเขาก็อยากจะแบบว่าเหมือนกับเปิดโอกาสให้เขาได้ฝึก งานอื่นๆที่เขาอยากทำหรือว่าเขาสามารถทำได้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็น skill 7 skill ที่ยุ้ยรวบรวมมาให้น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ชมช่องยุ้ยนะคะ เหินไปนานเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยุ้ยไม่สบาย แล้วก็ไม่มีเสียงค่ะน้ำมูกไหล จริงๆตอนนี้มันก็ ยังไม่หาย 100% หรอกค่ะ คือเสียงมันกลับมาแล้ว แต่ว่าน้ำมูกไหลแล้วก็ยังมีแบบปวดหัวอยู่นะคะ น้ำมูกไหลนะบางทียุ้ยต้อง จามอะแล้วยุ้ยต้อง สั่งน้ำมูกอะนะคะ แล้วมันทำให้ยุ้ยปวดหัวค่ะ ก็เลยไม่สามารถคิด ข้อมูลคิด หัวข้อคลิปวิดีโออะไรเลยค่ะ ก็แบบว่าตอบได้แต่คอมเมนต์อย่างเดียวเนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ หากใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย Hooray!